ปลาทู ประโยชน์มากมี สรรพคุณมากมาย คุณค่าทางโภชนาการ ปริมาณเนื้อปลาทู 100 กรัม ให้พลังงาน 262 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วย โปรตีน ไขมัน โซเดียม โพแทสเซียม วิตามิน A วิตามินซี แคลเซียม และธาตุเหล็ก นอกจากให้คุณค่าทางโภชนาการสูงแล้ว ปลาทูยังมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายดังนี้ ช่วยป้องกันมะเร็ง ปลาทูอุดมไปด้วยโคเอนไซม์ Q10 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง และป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ปลาทูอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งมีประโยชน์ต่อการบำรุงสุขภาพหัวใจ และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจวาย และภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ปลาทูอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานอีกด้วย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การรับประทานปลาทูสามารถช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี มีโอเมก้า 3 ซึ่งทำหน้าที่ต้านการอักเสบ และต่อสู้กับการติดเชื้อต่างๆได้ ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต โพแทสเซียมในปลาทูมีส่วนช่วยในการรักษาความดันโลหิต และลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันโลหิตได้ ช่วยบำรุงประสาทและสมอง ในปลาทูนั้นมีไขมันโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ไอโอดีน และกรดไขมัน DHA ที่ช่วยในเรื่องของความจำ การพัฒนาระบบประสาทและสมอง และยังช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วย ช่วยลดไขมันตัวร้ายในเลือด กรดไขมันที่สำคัญซึ่งมีอยู่ในปลาทู ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ลดความเสี่ยงโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีกรดไขมัน EPA ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วย ช่วยบำรุงครรภ์ ปลาทูมีกรดไขมันโอเมก้า ซึ่งประกอบด้วยไขมัน DHA และ EPA จากการศึกษาพบว่าการบริโภคกรดไขมัน DHA 600-800 มิลลิกรัมต่อวัน จะช่วยลดความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนดได้ นอกจากนี้กรดไขมัน DHA ยังเป็นประโยชน์ในการพัฒนาสมองของทารกอีกด้วย